สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ Hillside สี่ นะคะ เป็นคอนโดอยู่ในกลางเมืองเชียงใหม่ ใกล้ Nimman ใกล้เมย่าช้อปปิ้งมอลล์นะคะ แล้วก็เราสามารถเดินไปคูเมืองกับกาดสวนแก้วได้ด้วย ห้องนี้อยู่ชั้น สิบห้า นะคะ สี่สิบห้า ตารางเมตร เป็นสตูดิโอนะคะ มีห้องครัว แล้วก็มีเฟอร์ครบเลยนะคะ ตามที่เห็นตอนนี้นะคะ ตกแต่งอย่างมีเอกลักษณ์มากๆนะคะ เราก็จะมีวิวสวยงามด้วยค่ะ เราไปดูกันนะคะ ห้องนี้จะมีวิวเมืองนะคะ แล้วก็จะมีวิวดอยสุเทพทางขวา แล้วก็ข้างล่างเราก็จะเห็นสระว่ายน้ำของคอนโดด้วยค่ะ ลูกบ้านที่อยู่ในชั้น สิบห้า ของตึก Hillside สี่ นะคะ ก็จะสามารถใช้สระว่ายน้ำแล้วก็สวนนะคะ ที่บนดาดฟ้าของตึกได้เลยค่ะ อันนี้สามารถใช้ได้เฉพาะคนที่อยู่ชั้น สิบห้า เท่านั้นนะคะ ก็เป็นสิทธิพิเศษมากๆเลย ขอบคุณที่เข้ามาชมวันนี้นะคะ ถ้าสนใจห้องนี้หรือว่าอยากซื้อบ้านหรือคอนโดที่เชียงใหม่นะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้เลย สวัสดีค่ะ